สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะบอกว่าการไปงานคอสเพลย์นะเอ้ยดูตารางงานคอสเพลย์ว่าแบบดูเดือนไหนเขาจัดวันไหนเดือนไหนอะไรยังไงปีนี้จัดวันไหนบ้างที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้คลิปนี้มีคำตอบนะฮะแล้วก็แบบไปยังไงแบบลงแผนที่บอกยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คลิปนี้มีหมดนะคะสำหรับคนที่เออไม่กล้าไปถามพวกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคลิปนี้มีคำตอบมานะคะแต่ว่าสำหรับใครที่รู้แล้วเนี่ยแล้วมาพิมพ์ว่ารู้แล้วรู้แล้วอ่าไม่ต้องพิมพ์นะคะไม่ต้องดูเลยด้วยก็ได้ถ้ารู้แล้วเนี่ย เอาละก็ประมาณก็ประมาณนี้นะคะ หัวข้ออันนี้ก็คือจะมาบอกกล่าวว่าพวกเลเยอร์มือใหม่ที่ไม่รู้นะคะอันดับแรกเนี่ยให้พิมพ์ตารางงานคอสเพลย์เข้าไปก่อนเลยแล้วก็กดค้นหา เสร็จก็จะขึ้นตารางงานคอสเพลย์ให้กดอันแรกเข้าไปเลย แล้วก็จะขึ้นประมาณนี้ก็จะมีบอกหมดเลยว่าเขาจัดที่ไหนวันไหน วันที่เท่าไหร่แล้วก็เดือนไหน ก็จะขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ ก็จะไม่มีแบบบางอันก็ขึ้นแบบค่าเข้าร้อยบาทอะไรประมาณนี้เนี่ยเหมือนเช่นข้างล่างเนี่ย น่าจะนะ เสร็จแล้วให้ทุกคนเข้าแอปแมปนะคะเป็นอ่าแอปที่ช่วยนำทางนะคะเสร็จแล้วให้กดค้นหาเสร็จแล้วก็ใส่ที่ที่เราจะไปเลย อย่างเช่นในงานคอร์สอันแรกที่ผมเอามานะคะก็จะใส่คัดลอกใส่เข้าไปเสร็จแล้วกด ค้นหา มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอะไรเส้นทางให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่เส้นทางด้วยนะครับผม มันก็จะขึ้นประมาณนี้แล้วก็มีให้กดเริ่ม แล้วก็ให้ทุกคนกดเริ่มแล้วมันก็จะ เอาไอ้นี่ นำทางไปให้ให้เราไปตามเส้นทางนั้นเลยแค่นี้แหละครับผม
เอาจริงๆเลยตามตรงนะคะผมไม่เคยไปงานคอสเพลย์สักครั้งเลยแต่ว่าที่รู้มาเนี่ย ก็เพราะแบบก็คือรู้ไงแค่รู้อย่างเดียวแต่ไม่เคยไปนะคะ รู้ว่ารู้แน่นอนชัวร์ถูกต้องแบบนี้แน่นอนเพราะว่าได้ยินมาจากพวก เลเยอร์ ต่างๆว่าไปยังไงอะไรยังไงผมก็เลยเอามาบอกต่อนะฮะอันนี้สำหรับคนที่เออไม่กล้าถามพวกเลเยอร์โดยตรงนะฮะอันนี้ก็ทีนี้ก็มาบอกนะฮะ โดยส่วนตัวก็ไม่เคยไปจริงๆนะคะแต่ถ้าใครงงตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะฮะ